สวัสดีครับสวัสดีคนดูทุกๆคนที่เข้ารับชมคลิปและชมโฆษณาครับมาพี่น้องมาดูสูตรยำแมงกะพรุนของผมนะครับ ทำกินเองได้นะครับตามสูตรผมเลยนะครับพี่น้อง มาดูสูตรยำนะครับ ใส่น้ำมะนาวลงไปนะมี หอมแขกลงไปแล้วครับ น้ำมะนาวช้อน โต๊ะใหญ่นะครับ ผงชูรส 1 2ชูรส2นะครับ น้ำตาลทรายครับ1 2 3น้ำตาลทราย3นะครับพี่น้องโอ้ยยุงก็เยอะ นี่ น้ำปลาครับ ปลาช้อนหนึ่งนะครับ ใส่ซอสเปรี้ยวลงไปพี่น้องเพิ่มสีสัน โคโลคิเลก่อนนะครับ เนี่ย ถ้าชอบเผ็ดใส่เผ็ดได้นะครับพี่น้องของผมจะไม่เน้นเผ็ดนะโอ้ยยุงเยอะพี่น้องเอ้ยยุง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 มานะ ฮะ นี่แมงกะพรุนครับมาใส่แมงกะพรุนลงไป เนี่ยฮะ สูตรยำครับ สูตรยำแมงกะพรุนนะครับพี่น้อง ทำตามเมนูนี้เลยนะครับ เชฟปุ้มกระทะใหญ่นำเสนอ สูตรเมนูอาหารยำแมงกะพรุนนะครับโอ้ยยุงนะ ยุงเยอะจริงๆพี่น้องเอ้ย ยุงเยอะจริงๆ มาชิมดูครับพี่น้อง มันจะออกกรุบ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 เลยนะ แมงกะพรุนมันกรอบมาก มันไม่เปรี้ยวเติมน้ำมะนาวหน่อยหนึ่ง เติมน้ำปลาหน่อยหนึ่งนะ โอ้ยยุงเยอะจริงๆ เนี่ย ฮะเท น้อง เนี่ย เท โอ้โห เมนูแนวจวดนะครับ เมนูกับแกล้ม ไม่ใช่เมนูอาหารนะ เมนูกับแกล้มของเรานะนี่พี่น้อง น่ากินน่ากินไหม ยุงก็เยอะโอ้ย สุดยอดยุงเลย เห็นไหมพี่น้องโอ้โหขอบคุณทุกการรับชมคลิปขอบคุณที่รับชมโฆษณาไปด้วยนะครับพี่น้องสวัสดีนะครับจุ๊บ